มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 207 จากแดนตำหนักจือมาถึงภายนอกหลัวซิวอยู่ในอาณาจักรใต้และได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับตัวเอง ข่าวที่เขาฆ่าเจ้ายุทธจักรตอนอยู่ที่แดนดารานอกเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วในแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและกองกำลังทั้งหมดก็รู้ว่าเขาได้กลับไปยังโลกแสงดาวผ่านค่ายวาร์ป เป็นผลให้ทั่วทั้งอาณาจักรใต้ไม่สงบมีผู้แข็งแกร่งหลายคนปรากฏตัวค้นหาที่อยู่ของเขา ตำหนักอัคคินพา บนท้องฟ้าเหนือป่าบนภูเขาดวงตาของหลัวซิวเปล่งประกายความหนาวเย็นล็อกจอมยุทธหลายสิบคนที่สวมชุดตำหนักอัคคินพา เขาเดินไปกลางอากาศและพูดอย่างเย็นชาว่าพวกเจ้ากำลังตามหาข้าอยู่หรือ เสียงที่ดังกึกก้องทำให้เหล่าจอมยุทธของตำหนักอัคคินพาขมวดคิ้วขณะที่เป็นสาวกของแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเขาไปไหนมาไหนในโลกใครกล้าตะโกนใส่พวกเขาแบบนี้ แต่เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นการปรากฏตัวของหลัวซิวพวกเขาอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ทำไมคนนี้ถึงดูคุ้นๆ เขาคือหลัวซิวที่กองกำลังต่างๆตามหาอยู่เขาปรากฏตัวที่อาณาจักรใต้จริงๆเร็ว รีบกระจายข่าวและบอกว่าหลัวซิวอยู่ที่นี่ เป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้ายุทธจักรดาถูกตัดศีรษะอยู่ที่แดนดารานอกจอมยุทธของตำหนักอัคคีนภาเหล่านี้มีความชัดเจนมากว่าพวกเขาและคนอื่นๆไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลัวซิว ดังนั้นทางเลือกแรกคือการหลบหนีและในเวลาเดียวกันพวกเขาต้องส่งเรื่องจากทางนี้ออกไป หลัวซิวยืนอยู่ในอากาศมือไขว้หลังเสื้อคลุมของเขาสั่นไหวอยู่ในสายลม บูม โดยมีเขาเป็นศูนย์กลางท้องฟ้าในรัศมีหลายร้อยไมล์แตกสลายในทันทีและพลังของกฎแห่งความตายและอวกาศทั้งสองได้ก่อตัวเป็นพายุร้ายแรงทำลายทุกสิ่งในบริเวณนี้ โครม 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 จอมยุทธมากกว่า10คนของตำหนักอัคคีนพาสลายไปในทันทีร่างกายของพวกเขากลายเป็นความว่างเปล่าร่างกายและวิญญาณได้หายไป มีเพียงคนเดียวที่ยังไม่ตายหลัวซิวบีบคอคนนั้นด้วยมือเดียวตัวสำนึกเจาะเข้าไปในตัวอย่างรู้ของเขาราวกับมีดค้นหาความทรงจำจากความทรงจำของบุคคลนี้หลัวซิวได้รู้ว่าเหยียนซีโรวีถูกกักบริเวณอยู่ในตำหนักอัคคีนพามีผู้แข็งแกร่งจากแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่ที่นั่น พวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อบังคับให้นางทำนายวิชาแห่งชะตา ความอดทนของแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกำลังจะหมดไปบางคนถึงกับเสนอให้ลงวิชาธาตุลงในตัวอย่างรู้ของนางและควบคุมนางให้ทำการทำนายและเปลี่ยนแปลงชะตา โชคดีที่แดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ยังจำความเชื่อเหลือของแดนศักดิ์สิทธิ์หยุนไห่ได้และไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้และแดนศักดิ์สิทธิ์ไหนที่จะมาควบคุมธิดาเทพหยุนไห่ก็เป็นปัญหาด้วย เพราะวิชาแห่งชะตาของธิดาเทพหยุนไห่ก็มีบทบาทสำคัญทุกคนก็อยากได้มัน หลัวซิวโกรธแค้นอยู่ในใจจะเห็นได้ว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่เพียงแต่ต้องการใช้เหยียนซีโรวีในการคำนวณที่อยู่ของเขาเท่านั้นแต่ยังต้องการควบคุมนางและใช้นางเป็นเครื่องมือ นี่คือแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของพวกเจ้าที่บังคับให้ข้าเริ่มการสังหาร2 วันต่อมาหลัวซิวมาถึงพื้นที่ที่ตั้งของตำหนักอัคคินพาได้พบกับผู้แข็งแกร่ง9คนจากสำนักฟ้าแดนศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรใต้ ในบรรดาผู้แข็งแกร่งสำนักฟาดินทั้ง9คนที่เป็นหัวหน้าคือเจ้ายุทธจักรแต่งตั้งชื่อว่าหยวนจวิน หลัวซิว คนเหล่านี้รู้จักตัวตนของหลัวซิวและหยวนจวินคนนั้นเริ่มโจมตีโดยไม่พูดอะไรเลย โบกกระจกสีเก่าเรียบง่ายออกไปพร้อมยิงแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา แสงศักดิ์สิทธิ์นี้สว่างราวกับเสาและมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง คนในแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสมควรตายหลัวซิวก้าวขึ้นไปบนท้องฟ้าและพุ่งออกไปด้วยหอกมังกรดำแสงหอกมังกรควบแน่นด้วยกฎปริภูมิแห่งความตายและอวกาศได้ทำลายแสงศักดิ์สิทธิ์ที่โจมตีมาโดยตรง เขาเคลื่อนไหวด้วยกฎปริภูมิปรากฏตัวที่ด้านหลังหยวนจวิน3ชีวิตความตายและอวกาศ3อาณาจักรแห่งกฎถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมๆกันทำให้พลังของผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ายุทธจักรแต่งตั้งลดลง5ส่วน พรึบ หัวของหยวนจวินถูกหลัวซิวแทงด้วยหอกตามด้วยเสียงร้องของเจ้ายุทธจักรแต่งตั้งที่ตายอยู่ในมือเขา ร่างแยกทั้งสองรวมเป็นหนึ่งเดียวหลัวซิวในวันนี้ฆ่าเจ้ายุทธจักรแต่งตั้งโดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ในฐานะที่เป็นหนึ่งในเจ้ายุทธจักรแต่งตั้งหยวนจุนถือได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก เดิมที่เขาไปตำหนักอัคคีนพานามของสำนักฟาดินเขาจะคาดหมายได้อย่างไรว่าจะได้พบกับหลัวซิวไอ้ตัวพิฆาต หลังจากสังหารหยวนจวินแล้วหลัวซิวยังคงบินไปที่ตำหนักอัคคีนพา ในฐานะที่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอาณาจักรใต้ ตำหนักอัคคีนพาตั้งตระหง่านเหือนเปลือเปลืองปลาเปลือขายไม่ใช่แค่ตำหนักเดียวแต่เป็นกลุ่มตำหนักที่ต่อเนื่องกัน ในบริเวณใกล้เคียงของตำหนักกลุ่มนี้มีเมฆพลังเปลวไฟขนาดใหญ่ล้อมรอบมันราวกับเมฆไฟ ในตำหนักแห่งหนึ่งผู้คนในสำนักไปซิงกู่ได้รับเชิญจากแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคุกคามชีวิตและความตายของพวกเขาขอให้พวกเขาเกลี้ยกล่อมเหยียนซีโรวี เมื่อเหยียนซีโรวียังเด็กบิดามารดาของนางเสียชีวิตก่อนกำหนดเป็นไปหุ้ยเหลียนผู้อาวุโสของสำนักไปซิงกู่ได้เลี้ยงดูนาง ดังนั้นสำนักไปซิงกู่จึงมีสถานที่พิเศษในใจของเหยียนซีโรวี ซีโรวี เจ้าจะไม่ให้ความสำคัญต่อชีวิตของอาจารย์ทุกท่านเพื่อผู้ชายคนหนึ่งหรือ20 ปีแห่งการเลี้ยงดูเจ้าอยากเห็นสำนักไปซิงกู่ถูกทำลายเพราะความดื้อรั้นของเจ้าหรือ หลัวซิวคนนั้นไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวทำให้แดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆขุ่นเคืองเหตุใดเจ้าถึงต่อสู้กับแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อเขา เด็กโง่เราจะรอดได้ก็ต่อเมื่อเจ้าเต็มใจทำนายที่อยู่ของหลัวซิว คำพูดของทุกคนในสำนักไปซิงกู่เป็นเหมือนเข็มเหล็กที่เจาะเข้าไปในหัวใจของเหยียนซีโรวี ด้านหนึ่งคือสำนักไปซิงกู่ผู้ให้กำเนิดตนเองและอีกด้านหนึ่งคือชายที่ตนเองชื่นชมอยู่ในใจไม่ว่าจะเลือกด้านไหนก็ตามในใจของนางจะไม่สบายมาก อาจารย์อาจารย์อาเหตุใดพวกท่านจึงบังคับข้า เหยียนซีโรวีร้องไห้ออกมานางไม่สามารถละเลยชีวิตและความตายของคนในสำนักไปซิงกู่ได้ถ้าต้องการเลือกจริงๆนางทำได้เพียงหักหลังหลัวซิวเท่านั้น เฮียกหลัวข้าขอโทษน้ำตาของนางร่วงหล่นลงบนพื้นและแตกออกเป็น8กลีบราวกับว่าหัวใจของนางถูกบดขยี้ นอกตำหนักอคินพาร่างของหลัวซิวยืนอยู่บนท้องฟ้า เห็นเพียงเขายกมือขึ้นเขาทองดำไทเสวียนก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากนั้นจึงลุกขึ้นต้านลมกลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่สง่างามกระแทกความว่างเปล่าด้วยเสียงดังปังพร้อมกระแทกไปยังที่ตั้งของตำหนักอัคคีนพา บูม ค่ายพิทักษ์เขาของตำหนักอัคคีนพาปรากฏปรากออกมาเป็นม่านแสงสีแดงผ่านใต้การกระแทกของเขาทองดำไทเสวียนม่านค่ายกลสั่นไหวอย่างรุนแรงค่ายมหาจักรพรรดิขั้น9ก็แตกออกมีรอยเกิดขึ้น ทำลายมันเพื่อข้า หลัวซิวตะคอกเสียงดังยกมือขึ้นชี้เขาทองดำไทเสวียนกระแทกลงมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงคำรามที่น่าสยดสยอง ค่ายพิทักษ์เขาของตำหนักอัคคีนพาถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพร้อมแตกออกทันที ภูเขาสีดำนั้นราวกับสร้างด้วยทองคำสีดำหลัวซิวยืนอยู่ในอากาศด้วยมือไขว้หลังราวกับเทพมารที่บังเกิดขึ้นมาในโลกเขาทำลายค่ายพิทักษ์เขาของแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างง่ายดาย ใครที่กล้ามาอวดดีที่หน้าประตูตำหนักอัคคีนพาของข้า เสียงตะคอกดังมาจากกลุ่มตำหนักไฟพร่างพรายพุ่งขึ้นไปบนฟ้ากลายเป็นมังกรไฟที่มีกรงเล็บพร้อมพุ่งเข้าหาหลัวซิวที่อยู่กลางอากาศ หลัวซิวพ่นลมอย่างเย็นชาดวงตาที่ลึกล้ำของเขายิงแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมาราวกับกระบี่เทพสองเล่มทำลายมังกรไฟที่กำลังพุ่งพรวดให้เป็นชิ้นๆ อาก เสียงกรีดร้องมาจากตำหนักอัคคีนพาที่อยู่ด้านล่างและหัวของผู้แข็งแกร่งจากตำหนักอัคคีนพาถูกแสงศักดิ์สิทธิ์แทงและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุกระทันหัน ผู้แข็งแกร่งจำนวนมากในตำหนักอัคคีนพาตื่นตระหนกกันหมด แต่เมื่อพวกเขาตอบสนองขึ้นมาก็พบว่าค่ายพิทักษ์เขาถูกทำลายและแม้แต่พระสมนผู้หนึ่งของตำหนักอัคคีนพาก็ถูกฆ่าตายทันที ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไปแม้ว่าตำหนักอัคคีนพาจะไม่ใช่แดนศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งมากนัก แต่ไม่ว่าอย่างไรค่ายพิทักษ์ก็เป็นระดับค่ายมหาจักรพรรดิขั้น9แม้จะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิก็ยากที่จะทำลายลงไปได้ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในเจ้ายุทธจักรแต่งตั้งหยวนจุนถือได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก เดิมที่เขาไปตำหนักอัคคีนพานำของสำนักฟาดินเขาจะคาดหมายได้อย่างไรว่าจะได้พบกับหลัวซิวไอ้ตัวพิฆาต หลังจากสังหารหยวนจวินแล้วหลัวซิวยังคงบินไปที่ตำหนักอัคคีนพา ในฐานะที่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอาณาจักรใต้ตำหนักอัคคีนพาตั้งตระหง่านเหนือปล่องภูเขาไฟไม่ใช่แค่ตำหนักเดียวแต่เป็นกลุ่มตำหนักที่ต่อเนื่องกัน ในบริเวณใกล้เคียงของตำหนักกลุ่มนี้มีเมฆพลังเปลวไฟขนาดใหญ่ล้อมรอบมันราวกับเมฆไฟ ในตำหนักแห่งหนึ่งผู้คนในสำนักไปซิงกู่ได้รับเชิญจากแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคุกคามชีวิตและความตายของพวกเขาขอให้พวกเขาเกลี้ยกล่อมเหยียนซีโรวี เมื่อเหยียนซีโรวียังเด็กบิดามารดาของนางเสียชีวิตก่อนกำหนดเป็นไปหุ้ยเหลียนผู้อาวุโสของสำนักไปซิงกู่ได้เลี้ยงดูนาง ดังนั้นสำนักไปซิงกู่จึงมีสถานที่พิเศษในใจของเหยียนซีโรวี ซีโรวี เจ้าจะไม่ให้ความสำคัญต่อชีวิตของอาจารย์ทุกท่านเพื่อผู้ชายคนหนึ่งหรือ20 ปีแห่งการเลี้ยงดูเจ้าอยากเห็นสำนักไปซิงกู่ถูกทำลายเพราะความดื้อรั้นของเจ้าหรือ หลัวซิวคนนั้นไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวทำให้แดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆขุ่นเคืองเหตุใดเจ้าถึงต่อสู้กับแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อเขา เด็กโง่เราจะรอดได้ก็ต่อเมื่อเจ้าเต็มใจทำนายที่อยู่ของหลัวซิว คำพูดของทุกคนในสำนักไปซิงกู่เป็นเหมือนเข็มเหล็กที่เจาะเข้าไปในหัวใจของเหยียนซีโรวีด้านหนึ่งคือสำนักไปซิงกู่ผู้ให้กำเนิดตนเองและอีกด้านหนึ่งคือชายที่ตนเองชื่นชมอยู่ในใจไม่ว่าจะเลือกด้านไหนก็ตามในใจขอนางจะไม่สบายมาก อาจารย์อาจารย์อาเหตุใดพวกท่านจึงบังคับข้า เหยียนซีโรวีร้องไห้ออกมานางไม่สามารถละเลยชีวิตและความตายของคนในสำนักไปซิงกู่ได้ถ้าต้องการเลือกจริงๆนางทำได้เพียงหักหลังหลัวซิวเท่านั้น เฮียกหลัวข้าขอโทษน้ำตาของนางร่วงหล่นลงบนพื้นและแตกออกเป็น8กลีบราวกับว่าหัวใจของนางถูกบดขยี้ นอกตำหนักอคินพาร่างของหลัวซิวยืนอยู่บนท้องฟ้า เห็นเพียงเขายกมือขึ้นเขาทองดำไท่เสวียนก็ค่อยๆโผล่ออกมา จากนั้นจึงลุกขึ้นต้านลมกลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่สง่างามกระแทกความว่างเปล่าด้วยเสียงดังปังพร้อมกระแทกไปยังที่ตั้งของตำหนักอคินพา บูม ค่ายพิทักษ์เขาของตำหนักอคินพาปรากอปรากออกมาเป็นม่านแสงสีแดงผ่านใต้การกระแทกของเขาทองดำไท่เสวียนม่านค่ายกลสั่นไหวอย่างรุนแรงค่ายมหาจักรพรรดิขั้น9ก็แตกออกมีรอยเกิดขึ้น ทำลายมันเพื่อข้า หลัวซิวตะคอกเสียงดังยกมือขึ้นชี้เขาทองดำไท่เสวียนกระแทกลงมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงคำรามที่น่าสยดสยองค่ายพิทักษ์เขาของตำหนักอคินพาถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพร้อมแตกออกทันที ภูเขาสีดำนั้นราวกับสร้างด้วยทองคำสีดำหลัวซิวยืนอยู่ในอากาศด้วยมือไขว้หลังราวกับเทพมารที่บังเกิดขึ้นมาในโลกเขาทำลายค่ายพิทักษ์เขาของแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างง่ายดาย ใครที่กล้ามาอวดดีที่หน้าประตูตำหนักอคินพาของข้า เสียงตะคอกดังมาจากกลุ่มตำหนักไฟพร่างพรายพุ่งขึ้นไปบนฟ้ากลายเป็นมังกรไฟที่มีกรงเล็บพร้อมพุ่งเข้าหาหลัวซิวที่อยู่กลางอากาศ หลัวซิวพ่นลมอย่างเย็นชาดวงตาที่ลึกล้ำของเขายิงแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมาราวกับกระบี่เทพสองเล่ม ทำลายมังกรไฟที่กำลังพุ่งพรวดให้เป็นชิ้นๆ อาก เสียงกรีดร้องมาจากตำหนักอคินพาที่อยู่ด้านล่างและหัวของผู้แข็งแกร่งจากตำหนักอคินพาถูกแสงศักดิ์สิทธิ์แทงและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุกระทันหัน ผู้แข็งแกร่งจำนวนมากในตำหนักอคินพาตื่นตระหนกกันหมด แต่เมื่อพวกเขาตอบสนองขึ้นมาก็พบว่าค่ายพิทักษ์เขาถูกทำลายและแม้แต่พระสมนผู้หนึ่งของตำหนักอคินพาก็ถูกฆ่าตายทันที ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไปแม้ว่าตำหนักอคินพาจะไม่ใช่แดนศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งมากนัก แต่ไม่ว่าอย่างไรค่ายพิทักษ์ก็เป็นระดับค่ายมหาจักรพรรดิขั้น9แม้จะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิก็ยากที่จะทำลายลงไปได้ เขานั่นเองชายหนุ่มที่ชื่อหลัวซิว เขาฝึกตนมาเพียง30 ปีเท่านั้นทำไมเขาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ฮึ่มพวกข้าแดนมหาจักรพรรดิที่นี่อยู่ เขาเป็นแค่รุ่นเยาว์เล็กๆคนหนึ่งจะรอดไปได้อย่างไร ผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิหลายคนที่อยู่ในตำหนักอัคคีนพาจากนแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆปรากฏตัวทีละคนได้ปล่อยรัศมีอันทรงพลังออกจากร่างกายของพวกเขาที่ทะลุผ่านท้องฟ้า และพื้นที่ที่ภายในรัศมีหลายพันกิโลเมตรถูกบดขยี้บิดเบี้ยว แม้ว่าผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิจะปรากฏตัวสีหน้าของหลัวซิวก็ยังไม่ผันผวนเลยแม้แต่น้อยเขาไขว้มือไว้ข้างหลังเสื้อคลุมสีดำของเขาขยับไปตามลมราวกับเทพมารมากำเนิดพลังที่น่าเกรงขามและดวงตาเป็นเหมือนขุมนรกที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ลึกล้ำและน่าสะพรึงกลัว ทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย พวกเจ้าคู่ควรที่จะถูกเรียกว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลัวซิวเหลือบมองทุกคนอย่างเย็นชาและเย้ยหยันแดนศักดิ์สิทธิ์ใดที่ไม่ได้เป็นนี้แดนศักดิ์สิทธิ์หยุนไห่แดนศักดิ์สิทธิ์หยุนไห่ถูกโจมตีพวกเจ้านิ่งดูดายถือว่าเนรคุณไร้มนุษยธรรมและความอยุติธรรม เผ่าพันธุ์มนุษย์มีแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างพวกเจ้า ทำให้ข้าที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งรู้สึกละอายใจเดรัจฉานอย่างพวกเจ้าถูกเรียกว่ามนุษย์ด้วยหรือ คำพูดของหลัวซิวดูน่าเกลียดและเขาไม่ได้ให้เกียรติแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสักนิด ไอ้สารเลวเจ้ากล้าเกินไปแล้วไม่มีที่สำหรับเจ้าในโลกนี้ผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิคนหนึ่งแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์จันทราสีเลือดตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว ถือดาบมารสีเลือดพุ่งไปยังหลัวซิวโดยเจตนาฆ่า หลัวซิวไม่ขยับเขยื้อนอาณาจักรกฎความตายกระจายออกไปก่อนที่เจตนาฆ่าจะพุ่งมาถึงตรงหน้าก็ได้ทำลายลงไปในทันที ฆ่าเขาซะ สีหน้าเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตำหนักอัคคีนภาครึมลงค่ายพิทักษ์เขาถูกทำลายจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการซ่อมแซม มีแดนมหาจักรพรรดิกว่าคนยกเว้นเพียงไม่กี่คนที่ถืออัตลักษณ์ของตนและไม่ได้กระทำการใดๆมีหลายคนติดตามเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาโจมตีหลัวซิวพร้อมกันหลัวซิว บูม ทันใดนั้นพื้นที่ที่มีหลัวซิวเป็นศูนย์กลางก็พังทลายและแตกเป็นเสี่ยงๆและเศษอวกาศจำนวนนับไม่ถ้วนก็กลายเป็นพายุสีดำทำลายทุกอย่าง นี่เป็นวิธีการฆ่าที่เกิดขึ้นจากอาณาจักรแห่งกฎความตายและอวกาศสองอย่าง สีหน้าของมหาจักรพรรดิหลายคนที่จมอยู่ใต้พายุมรณะทั้งหมดเปลี่ยนไปเล็กน้อยพวกเขาแต่ละคนใช้วิธีการของตนเองเพื่อต่อต้าน หลัวซิวปลดปล่อยตัวสำนึกของตนแม้ว่าเขาจะยังไม่ถึงแดนมหาจักรพรรดิเพียงแค่เจ้ายุทธจักรขั้น9แต่ปราศจากอุปสรรคจากค่ายพิทักษ์เขาก็สามารถค้นหาที่อยู่ของเหยียนซีโรวีในตำหนักอัคคีนพาได้ บังอาจ นึกว่าไม่มีใครปราบเจ้าได้หรือ ผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิคนหนึ่งจากเขาชะตาเทพตะโกนอย่างโกรธจัดใช้การโจมตีวิญญาณตัวสำนึกกลายเป็นกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เจาะเข้าไปในตัวอย่างรู้ของหลัวซิว แต่ร่างของหลัวซิวยังคงยืนนิ่งไม่ว่าการโจมตีตัวสำนึกอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งเพียงใดด้วยตำหนักจือเซียวที่ปกป้องวิญญาณดั้งเดิมแม้แต่การโจมตีด้วยวิญญาณของเทพมารก็ไม่อาจทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อย อยู่ที่นี่ ตัวสำนึกของหลัวซิวสัมผัสได้ถึงออร่าของเหยียนซีโรวีที่อยู่ในตำหนักหนึ่งอย่างรวดเร็วและใช้กฎปริภูมิทันทีพร้อมลงไปสู่ข้างล่างทันที นี่เจ้ากล้าดียังไงมาอวดดี ผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิมากกว่า10คนรวมตัวกันที่นี่เมื่อพวกเขาเห็นการกระทำของหลัวซิวพวกเขารู้ว่าเขากำลังจะช่วยธิดาเทพหยุนไห่ก็โมโหทันทีพร้อมโจมตีกระทันหัน หลัวซิวเพียงคนเดียวเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิ10กว่าคนขึ้นไปจากตำหนักอัคคีนพาเจตนาฆ่าพุ่งขึ้นฟ้าและพูดอย่างเย็นชาแค่พวกเจ้ายังขวางข้าไม่ได้ ฮึม เจ้าเป็นแค่รุ่นเยาว์และฝึกตนมาประมาณ30ปีเท่านั้นยังกล้าพูดจาบ้าๆบอๆอีกหรือ เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาสีหน้านิ่ง ในฐานะผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิพวกเขาต่างหยิ่งทะนงมีแดนมหาจักรพรรดิ10กว่าคนรวมตัวอยู่ที่นี้แต่พวกเขากลับมีอัตลักษณ์ของตนเองและไม่อยากไปล้อมโจมตีรุ่นเยาว์คนหนึ่ง เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาเป็นชายวัยกลางคนที่น่าเกรงขามแต่งกายด้วยเสื้อคลุมสีแดงทองถือกระบี่สมบัติเล่มหนึ่งอยู่ในมือเขาเป็นผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิขั้น 4 รังแกข้าที่ฝึกตนมาเป็นเวลาสั้นหรือพวกเจ้าที่เรียกว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเป็นเพียงขยะที่รวมตัวกันเพื่อกลั่นแกล้งคนเท่านั้น วันนี้ข้าจะเหยียบตำหนักอัคคีนพาของเจ้าให้ราบหลัวซิวตะโกนอย่างเย็นชา ช่างตลกจริง เพียงเพราะเดรัจฉานตัวน้อยอย่างเจ้าที่กล้าพูดจาบ้าๆบอๆเจ้าศักดิ์สิทธิ์อย่างข้าจะดูว่าเจ้ามีความสามารถเพียงใดในการเหยียบตำหนักอัคคีนพาของข้าให้ราบ เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาก้าวขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยถือกระบี่สมบัติวิเศษอยู่ในมือร่างกายของเขาเต็มไปด้วยออร่าที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเปลวไฟไปทั่วอากาศ หลัวซิวไม่หวดกลัวเขาเผชิญหน้าพร้อมพูดเยาะเย้ยว่า ข้าได้ยินมาว่าตำหนักอัคคีนพาของเจ้ามุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังกฎเพลิงอัคคีและวันนี้ข้าจะใช้ไฟเพื่อทำลายเจ้า เปลวไฟสีแดงลุกออกจากร่างกายของเขามันคือจักรพรรดิอัคคีนพาแดงที่พูดอัคคีเปลี่ยนแปลงครั้งที่3มาจากการฝึกฝน เคร่ง เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาฟันออกไปด้วยกระบี่เปลวเพลิงที่ไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างฟ้าดินมารวมตัวเป็นพลังกระบี่ที่หนาราวกับภูเขากวาดล้างลงมาพลังหนักหนาแผดเผาท้องฟ้าทำให้โลกเดือด หลัวซิวยื่นมือออกไปจับเอากระบี่สมบัติวิเศษที่เขาได้แย่งมาจากมือของแดนศักดิ์สิทธิ์ในแดนดารานอกเขาฟันออกไปต่อต้านเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพา โครม ปราณกระบี่แข็งแกร่งราวกับภูเขาถูกเขาฟันออกแต่ปราณกระบี่ที่พังทลายไม่ได้สลายไปได้กลายเป็นเปลวไฟสีแดงจมดิ่งไปทางหลัวซิว นี่คืออัคคีจักรพรรดิที่ควบแน่นโดยเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาหลังจากการฝึกตนนับพันปีไฟทุกดวงสามารถเผาผลาญทุกอย่างได้แม้กระทั่งผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิในระดับแดนเดียวกันก็ไม่กล้าแต่โดน แต่หลัวซิวไม่ได้สนใจมันเขาอ้าปากและคายจักรพรรดิอัคคีนพาแดงออกมาเปลวไฟที่เขาฝึกฝนนั้นมีฐานเป็นพูดอัคคีกลืนกิน ภูตอัคคีแบบนี้เชี่ยวชาญด้านการกลืนกินกลั่นแปรพลังธาตุไฟต่างๆเพื่อเอามาใช้เอง จักรพรรดิอัคคีนพาแดงกลายเป็นกระแสน้ำวนและเปลวไฟสีแดงที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว ภูตอัคคีกลืนกิน เปลวไฟที่เขาใช้มีความสามารถในการกลืนกินภูตอัคคี ตำหนักอัคคีนพาและผู้แข็งแกร่งมากมายที่ฝึกฝนวรยุทธ์ธาตุไฟต่างพากันอุทานออกมาด้วยความตกใจภูตอัคคีทุกชนิดมีค่ามากสำหรับผู้ที่ฝึกฝนกฎเพลิงอัคคีน่าเสียดายที่ภูตอัคคีนั้นหายากอย่างยิ่งแม้แต่เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งก็ไม่เคยได้รับมาก่อน เปลวเพลิงทำอะไรเจ้าไม่ได้ข้าจะใช้ผลการฝึกตนมาปราบปรามเจ้า เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาตะโกนอย่างโกรธจัดควบแน่นด้วยพลังจิตแท้เป็นภูเขาที่ลุกโชนด้วยผลการฝึกตนของเขาทุบลงมาพร้อมเสียงดังกึกก้อง เจ้าไม่สามารถรั้งข้าไว้ได้ หลัวซิวยกมือขึ้นพร้อมชี้เขาทองดำไท่เสวียนบินออกไปมันคือสมบัติวิเศษระดับชั้นสูงซึ่งมีความลึกลับของวิชาสังหารไท่เสวียนซ่อนเร้นอยู่ ภูเขาเพลิงถูกกระแทกด้วยเขาทองดำลำแสงของภูเขาทองดำพุ่งทะยานยิงแสงสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนออกมา ซึ่งแต่ละดวงสามารถทะลุผ่านอากาศได้อย่างง่ายดาย เจ้าเองก็ลองมารับกระบวนท่าหนึ่งของข้าดูบ้าง หลัวซิวเหยียดฝ่ามือออกแสงสีดำที่สอดประสานกันซึ่งเกิดจากกฎและการเวียนว่ายตายเกิดรวมตัวเป็นมือสีขาวดำขนาดใหญ่อยู่กลางอากาศมือใหญ่จับภูเขาทองคำถือไว้ราวกับอิทยักษ์แล้วทุบไปยังเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาอย่างดุเดือด สีหน้าของเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาเปลี่ยนไปอย่างมากแม้ว่าเขาจะเป็นมหาจักรพรรดิขั้นสี่แต่เขาทองคำดำนี้เป็นสมบัติวิเศษชั้นสูงและพลังของมันเปรียบได้กับมหาจักรพรรดิขั้นปลายหากเขาจะต่อต้านจะเป็นเรื่องยากมากนัก เมื่อคิดอย่างนี้เขาไม่สนใจว่าเขาจะเสียหน้าต่อผู้คนจำนวนมากหากหนีไปต่อหน้าต่อตาเขากลายเป็นเปลวไฟพร้อมฉีกอากาศออกก็จะหนีไป ปิดผนึก หลัวซิวตะคอกเสียงเบาใช้กฎปริภูมิอากาศที่ถูกฉีกออกจากกันโดยเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาก็ได้ปิดลงอย่างรวดเร็วปิดกั้นการหลบหนีของเขา อาก เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาร้องออกมาแขนข้างหนึ่งถูกตีโดยเขาทองดำระเบิดเป็นหมอกเลือด เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนต่างตกตะลึงเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาเป็นเจ้าแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ และผลการฝึกตนแดนมหาจักรพรรดิขั้นกลางยังมีสมบัติวิเศษระดับมหาจักรพรรดิตอนนี้กลับถูกรุ่นเยาว์ที่ฝึกตนแค่30 ปีปราบปราม วินาทีนี้ผู้แข็งแกร่งมหาจักรทิยุไทยที่เหลืออยู่ทั้งหมดเข้าใจแล้วว่าชายหนุ่มผู้นี้ชื่อหลัวซิวไม่สามารถพูดได้ด้วยเหตุผลทั่วไปพลังต่อสู้ของเขาเหนือกว่าแดนมหาจักรพรรดิธรรมดาและพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อสังหารเขา สีหน้าของหลัวซิวไม่แสดงอารมณ์ใดๆการโจมตีของเขาโหดเหี้ยมและเด็ดขาดเขาทองดำไท่เสวียนโจมตีอีกครั้งในชั่วพริบตาก็ไปถึงเหนือศีรษะของเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาความกดดันแข็งแกร่งที่ไม่อาจคาดเดาได้เต็มท้องฟ้าไปหมด เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาตะโกนด้วยความโกรธใช้พลังจิตแท้และพลังแห่งกฎกระตุ้นกระบี่สมบัติวิเศษในมือของเขาให้สุดขั้วเปลวไฟสีแดงปั่นป่วนเหมือนมารดาน้ำราวกับคลื่นที่ซัดขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่วิธีการทั้งหมดของเขาไม่มีผลหลัวซิวเห็นเพียงเขาอ้าปากแล้วสูบก็ได้กลืนเปลวเพลิงสีแดงทั้งหมดเข้าไปเขาทองดำไท่เสวียนทุบทลายลงมากระบี่สมบัติวิเศษในมือถูกกระแทกจนหลุดออกไปจากมือ พรึบ ร่างของเจ้าศักดิ์สิทธิ์อคินพาถูกทับอยู่ใต้เขาทองดำ เขาไม่ใช่กลั่นร่างมหาจักรพรรดิกระดูกและเส้นเอ็นของเขาถูกทับจนหักร่างกายของเขาเกือบจะกลายเป็นโคลนดิน แสงแห่งเทพจิตที่กลายมาจากเปลวเพลิงสีแดงพุ่งออกมาจากร่างที่แหลกสลายแต่ถูกมือใหญ่สีดำขาวที่แปลงมาจากกฎและการเวียนว่ายตายเกิดของหลัวซิวจับไว้และบดเป็นเถ้าถ่านโดยตรง เจ้าศักดิ์สิทธิ์ได้เสียชีวิตไปทันที โอ้พระเจ้า เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาตายแล้ว ชายคนนี้ได้ฆ่าเจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาทุกคนฆ่าเขาพร้อมเขา เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาถูกหลัวซิวฆ่าตายซึ่งทำให้ผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งตกใจและโมโหพวกเขาโจมตีพร้อมกันทันทีสมบัติวิเศษและอาวุธต่างๆโยนออกไปความกดดันเต็มไปทั่ว หลัวซิวเก็บเขาทองดำไทเสวียนพลิกมือหยิบไฟเทลสว่างออกมาและกระตุ้นใช้งานด้วยพลังแห่งกฎแห่งชีวิตพลังของไฟเทลถูกกระตุ้นแสงสีทองสว่างวาบอย่างกระทันหันแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างไปทั่ว เฉียงเฉียงเฉียง การโจมตีของผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิถูกปิดกั้นอยู่ด้านนอกโดยแสงศักดิ์สิทธิ์ ไม่สามารถทำร้ายร่างกายของหลัวซิวได้แม้แต่น้อย ก่อนหน้านี้เขาเป็นเหมือนเทพมารที่เชี่ยวชาญกฎแห่งความตายแต่ตอนนี้เขาถือไฟเทลราวกับเทพแห่งแสงสว่างที่ลงมาอย่างโลก ไฟเทลสว่างเป็นอัญมณีแห่งเทพมารมีสมบัตินี้อยู่ในมือเว้นแต่จะโจมตีด้วยนักยุทธเทพมารไม่อย่างนั้นหลัวซิวเกือบจะอยู่ยงคงกระพันได้ เขาต่อต้านการโจมตีทั้งหมดด้วยไฟเทลดวงตาของเขาจับจ้องไปที่แดนมหาจักรพรรดิจากตำหนักดารานภาใช้กฎปริภูมิปรากฏตัวต่อหน้าเขาโดยตรง ตราธรรมจุติมนะ แดนพลังแห่งกฎของเขาเองนั้นไม่สูงนัก มีเพียงแดนสำเร็จน้อยแต่หลังจากผ่านไป10 ปีของการฝึกฝนแบ่งแยก2ระดับความเป็นตายแบ่งร่างดับเบิลรวมเข้าด้วยกันอีกครั้งทำให้เขาเข้าใจโอกาสและความลึกลับของการหลอมรวมของกฎและการเวียนว่ายตายเกิด การผสมผสานของกฎและการเวียนว่ายตายเกิดจากแดนสำเร็จน้อยสามารถพัฒนาพลังแห่งกฎดั้งเดิมซึ่งเกือบจะเทียบได้กับเทพมาร เมื่อผู้แข็งแกร่งระดับเทพมารได้รับการยอมรับโดยกฎดั้งเดิมก็คือการเข้าใจถึงพลังแห่งกฎดั้งเดิม กฎดั้งเดิมและพลังแห่งกฎมีการแบ่งแดนเช่นเดียวกันนั่นคือความเข้าใจความเชี่ยวชาญสำเร็จน้อยบรรลุผล และบริบูรณ์ ดังนั้นตรธรรมจุติมนะการโจมตีรอบนี้ของหลัวซิวจึงเกือบจะเทียบได้กับการโจมตีของเทพมาร ตอนนี้หลัวซิวมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับกฎและการเวียนว่ายตายเกิดไม่จำเป็นต้องใช้ผลการฝึกตนทั้งร่างกายเพื่อใช้วิชานี้อีกต่อไปเหมือนในอดีต พรึบ แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิจากตำหนักดารานภาถูกบดขยี้แหลกละเอียดทันทีมีเสียงกรีดร้องออกมาจากปากและกลายเป็นผงภายใต้การบดขยี้ของตราธรรมจุติมนะ วางค่าย เมื่อเห็นว่าแดนมหาจักรพรรดิอีกคนถูกสังหารผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิอื่นๆต่างก็ตกตะลึงเลยรีบเรียกทุกคนให้วางค่ายเพื่อจัดการกับหลัวซิวทันที นอกจากแดนมหาจักรพรรดิมากกว่า10กว่าคนนี้แล้วตำหนักอัคคีนพายังมีเจ้ายุทธจักรจำนวนมากคนเหล่านี้สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการวางค่ายและสร้างค่ายกลที่ทรงพลังได้ วางค่ายที่ดูงุ่มง่ามต่อหน้าข้าหรือ หลัวซิวเยาะเย้ยดูถูกเขายืนอยู่กลางอากาศเขายื่นนิ้วออกมาพร้อมวาดลวดลายกลางอากาศ ค่ายกลของแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆยังไม่ได้สร้างงอออกมาแต่หลัวซิวกลับได้ใช้พลังแห่งกฎและการเวียนว่ายตายเกิดวาดลายค่ายออกมาเสร็จสิ้น และค่ายมหาจักรพรรดิขั้น93ค่ายกล วาดลายค่ายกลางอากาศ ค่ายมหาจักรพรรดิขั้น9คุณพระเขาฝึกตนมาเพียง30ปีเท่านั้นเองพลังการต่อสู้ของเขานั้นยอดเยี่ยมมากยังไม่พอ แต่เขายังเป็นปรมาจารย์ค่ายกลระดับมหาจักรพรรดิขั้น9ในเวลานี้ทุกคนตื่นตระหนกกันหมดแม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนมหาจักรพรรดิซึ่งดำรงอยู่เป็นเวลาหลายพันปีก็หวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง พรสวรรค์ของหลัวซิวคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้วหลังจากฝึกฝนมาเพียง30ปีพลังการต่อสู้ของเขาเทียบได้กับแดนมหาจักรพรรดิและเขายังฆ่ามหาจักรพรรดิขั้นกลางอีกด้วย สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือเขาได้ฝึกฝนห้วงยุทธค่ายกลถึงแดนปรมาจารย์ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นสมัยโบราณหรือตอนนี้ ยังมีใครที่กล้าขวางข้า ค่ายมหาจักรพรรดิขั้น93ค่ายกล2ค่ายสังหารและ1ค่ายคุ้มกันหลัวซิวเหมือนเข้าไปในที่ที่ไร้ผู้คนเขาบินไปยังตำหนักอัคคีนพาผู้แข็งแกร่งแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ยังคงล่าถอยเพราะกลัวเขาเพียงคนเดียว เมื่อกฎและการเวียนว่ายตายเกิมกันเป็นหนึ่งแล้วเกิดเป็นพลังแห่งกฎดั้งเดิมที่เทียบได้กับการต่อสู้ของเทพมารหากต่อสู้ขึ้นมาผู้ที่สามารถหนีรอดไปได้จะไม่มากไปกว่าจำนวนนิ้วมือข้างหนึ่ง เขายังคงวาดลายค่ายไม่หยุดในเวลาเพียงชั่วครู่เขาก็ได้วาดค่ายสังหารมากกว่า10กว่าค่ายกลครอบคลุมอากาศหลายพันไมล์ซึ่งเป็นที่ตั้งของตำหนักอัคคีนพา เจ้าศักดิ์สิทธิ์อัคคีนพาถูกฆ่าตายมหาจักรพรรดิขั้นปฐมภูมิ2คนที่เหลืออยู่ในตำหนักอัคคีนพาต่างไม่กล้าพูดอะไรและจะแดนมหาจักรพรรดิอื่นๆจากแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสีหน้าบูดบึ้งแต่พวกเขากลัวความแข็งแกร่งของหลัวซิวและไม่กล้าที่จะกระทำโดยประมาท เขาเดินอยู่ในตำหนักอัคคีนพาและมาถึงตำหนักที่เหยียนซีโรวีถูกคุมขัง ในตำหนักเหยียนซีโรวีถูกปิดผนึกโดยค่ายยากเย็นค่ายหนึ่งและยังมีผู้คนในสำนักไปซิงกู่ก็ถูกผนึกพร้อมกับนาง เมื่อหลัวซิวปรากฏตัวเขาบังเอิญได้ยินคนในสำนักไปกูเรียกเหลียกซีโรวีให้ช่วยแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในการทำนายที่อยู่ของเขา หลัวซิว เหยียนซีโรวีรู้สึกถึงบางอย่างเมื่อมองไปที่ประตูตำหนัก ดวงตาที่สลัวคู่หนึ่งก็ส่องประกายเป็นประกาย ผู้คนจากสำนักไปซิงกู่ก็มองไปเช่นกันและเมื่อพวกเขาพบหลัวซิวพวกเขาทั้งหมดมีสีหน้าที่แตกต่างกันออกไป เจ้ากล้ามาที่นี่ได้ยังไงถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าซีโรวีจะตกเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ไปหุยเหลียนอดีตอาจารย์ของเหยียนซีโรวีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เข้มงวดและเยาะเย้ยข้าไม่คิดว่าเจ้าจะไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเช่นนี้ ในเมื่อเจ้าได้โยนตัวเองลงมาในตาข่ายผู้คนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็จะจับเจ้าเอง หลัวซิวไม่สนใจที่หญิงชราคนนี้เลยเขายกมือขึ้นและทำลายค่ายากเย็นแล้วเดินไปหาเหยียนซีโรวี หยุดเดี๋ยวนี้นะไปหุยเหลียนตะคอกเสียงเย็นในความคิดเห็นของนางหลัวซิวมาที่นี่เป็นการมาติดกับดักเองเขาจะต้องไม่ทำให้พวกเขาประสบกับปัญหาด้วย นางไปขวางทางตรงหน้าหลัวซิวแต่แล้วนางก็ปลิวไปตามออร่าที่กดขี่ข่มเหงหลัวซิวไม่ได้ทำร้ายนางเพราะนึกถึงความเมตตาในการเลี้ยงดูที่ต่อเหยียนซีโรวี เขาเดินไปตรงหน้าเหยียนซีโรวีเห็นว่าใบหน้าของนางซีเซียวสายตาเหนื่อยล้าแต่โชคดีที่นางไม่ได้รับบาดเจ็บ ข้ามาช่วยเจ้าออกไป หลัวซิวกล่าว เขารู้ว่าเหยียนซีโรวีคือความยึดเหนี่ยวของตนแต่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชาติก่อนเมื่อเผชิญหน้ากับนางเขาไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร แต่เหยียนซีโรวีกลับพุ่งเข้าหาอ้อมแขนของเขาพร้อมเริ่มร้องไห้ออกมาในช่วงนี้นางเผชิญกับเรื่องต่างๆมากมาย นางเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ